คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องบน YouTube นะคะ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่หลิวพารวย Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้นำแนวทางนะคะในการเสี่ยงสลากกินแบ่ง รัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สนับสนุนสนับสนุนให้เล่น หรือว่า อุดหนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่แล้วนะคะพี่น้องจ๋าคืองวด แนวทางงวดรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า นะคะ พี่หลิวก็เด่น เก้า เด่น ศูนย์ นะคะ เลขตารางก็มีน้อยตัวนะคะ แข่นๆเลยเนาะพี่น้องจ๋ารอบนี้ ปังแบบแข่นๆนะคะ มี เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หนึ่ง นะคะ นะคะ พี่ พี่น้องจ๋าพี่หลิวก็จับ เพราะเด่น เก้า ก็มาจับแบบ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ ผลนะคะ ผลก็ รางวัลที่หนึ่งนะคะ รัฐบาลไทย สามหกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด นะคะ แปดศูนย์เจ็ด บนนะคะ ล่างก็ เก้าสอง นะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปังกันไหมคะ พี่หลิวก็ปังอยู่เด้อนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ เข้าแบบตรงๆเลยไม่ต้องกลับเนาะจ้ะ ให้มารอบนี้นะคะ ปังสุดปังแล้วนะคะ เราไปรับชมคลิปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้า ตัวหนังสือก็จะเอียงตลอดเนาะ ตัวหนังสือพี่หลิว <laughs> นะคะ เอ่อ เรามารับชมนะคะ คลิปงวดต่อไปนะคะ แนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้า พี่หลิวก็เด่นให้เก้ากับศูนย์อีกนะคะ น่าจะมีเก้ามีศูนย์มีแปดนะคะ เก้าศูนย์ ตารางอ่ะ เลขตารางได้เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า เลขตารางได้เหมือนเดิม นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆพี่หลิวก็ทำ แนวทางลาวพัฒนาทุกงวดนะคะ แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ เราไปรับชม พี่หลิวได้ตัวไหนมั่งนะคะ พี่หลิวได้ตัวเหมือนเดิมอ่ะ คำนวณออกมาได้ เหมือนเดิมอ่ะนะคะ นะคะเราจะไปรับชมจับคู่นะคะ นะคะจับคู่ก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้า พี่หลิวยังจับ มันออกแล้วเนาะสองเก้าก็เลยจับเป็นสองเก้าเพราะเก้าสองออกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ นะคะสูตรเดิมนะคะ ได้ คำนวณได้คล้ายๆเดิมนะคะตัวเดิมนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ นะคะเพื่อนๆพี่น้องจ๋านะคะเป็นเพียงตัวเลขที่คำนวณนะคะสูตรตัวเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า งวดก่อนก็ปังแล้วนะคะ แต่มี ตัวรองนะคะมีตัวรองมาฝากนะคะมีศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะ นี่เป็นตัวรองตัวเด่นก็เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้านะคะตัวรองก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะมีเพิ่มงวดนี้นะคะ แล้วก็มีสูตรเอ่อสูตรสองด้วยนะคะ นะคะสูตรสอง พี่ลิวไม่ได้จับคู่นะคะแต่ว่า คือตัวเด่นสูตรสองจะได้ตามนี้นะคะมีเก้าศูนย์ แปด เจ็ด เก้าคือจับ จับคู่ก็จะได้เก้าศูนย์นะคะเก้าแปดนะคะ เก้าศูนย์ เก้าแปดนะคะพี่น้องจ๋านะคะ ผิดพลาดปะผิดพลาดประการใดก็ขอ ก็ ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอบคุณที่มารับชม รวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีค่ะ